บาย สวัสดีนะคะ ทำอะไรกันอยู่คะ ทำงานไหมคะตอนนี้ ตอนนี้ทุกคนทำงานหรือเปล่า สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่งเสร็จงานค่ะ กำลังกลับบ้าน อ๋อ ทำงาน กำลังกลับบ้านค่ะ เพิ่งทำงานเสร็จ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด็กหญิงพี่อมร เด็กชายเจโน นะคะ Hi Hi สวัสดีค่ะ อ้าวทุกคนแล้ว ก็เสร็จงานแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปสอบสอบร้องเพลงต่อ อีกสองชั่วโมงค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ก่อนเผื่อแบบ อาจจะเตรียมของของวันพรุ่งนี้เสร็จช้าอะไรเงี้ย กำลังเมียบ้าน ขอบคุณเด็กชายพี่หลินค่ะ เพิ่งเสร็จงานกำลังกลับบ้านค่ะ
อีกสี่ร้อยเมตร ชิดขวา เพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช ขับตามป้ายดินแดงสุขุมวิท
ใช่ค่ะซ้อมที่บ้านเพราะว่า เอ่อ เพราะว่า ต้องเตรียมตัวแล้ว แล้วก็อาจจะต้องงีบสักนิดนึงค่ะ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนทางพิเศษศรีรัช ขับต่อไปบนทางพิเศษศรีรัชอีกเจ็ดกิโลเมตร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยววันนี้มาไลฟ์ ต้องเอาแสงแดด ซ้อมไลฟ์ไหม ถ้าซ้อมต้องปิดเสียง เดี๋ยวนักเรียนได้ยินเสียงอัน เพี้ยน <laughs> ของครู อ้าวแดดไปแล้ว ครูโตแล้ววันนี้ น่ารักนี่คือที่อยู่บนหัวใช่ไหมคะ อืม ว่าแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณชายพี่โดนัทนะคะ <laughs> นี่แหละที่นักเรียนต้องการ เห็นแต่แขนก็รู้ว่าฉันสวย ไปไหนคะคุณครูวันนี้ไปทำงานค่ะเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังกลับ กลับบ้าน ปิดเสียงร้องเพลงครูร้องเพราะมาก นี่เขตประกบก่อน ไม่เหนื่อยค่ะ วันนี้ไม่เหนื่อย สวัสดีนะคะ วันนี้สบายสบาย ครูแต่งหน้าสวยจัง บังแก้มมา ขอบคุณค่ะ แก้มหายเลย ต้องบังไหมคะ เราต้องดูนี้ เสียงครูฟังได้ทุกวันไม่เหมือนกันสักเพลงครับ <laughs> ไม่เบื่อเลยครับ ถูกต้องนักเรียน นี่นักเรียนพูดดี วันนี้สติ๊ปไม่ได้มาค่ะ สวยทุกมุมยิ่งหันหลังนะ ขอบคุณเด็กชายพี่หลินค่ะ กินข้าวกับอีหยังหน้าเรียวเชียว กินข้าวกับปลาแดกจ้า อุ้ยว่าอะไรไปอยากกินตำบักหุ่งเนาะ เมื่อไหร่คุณจะเลิกสวยนักเรียนใจเกเรแล้ว ก็ขนาดหันหลังยังสวยไง ไม่ใช่แล้วนักเรียนบูบี้ครู ครูอมซาลาเปาอยู่เหรอคะนักเรียน นักเรียนห้องนี้นี่ บูบี้เก่งนะคะ ครูลงกี่โมงเมื่อคืน เมื่อคืนครูลงเจ็ดโมงเช้าค่ะนักเรียน นักเรียนหลับเหรอคะ ม
And cut.
วันหน้าครูหันหลังไลฟ์นะครับ และนักเรียนจะดูครูแล้วครูจะอ่านยังไงคะ ว้า หลับทุกคาบไม่รู้อะไรเลยค่ะ ให้เขาดูแค่หลังก็พอ ครูอมข้าวเหนียวต่างหากค่ะ ป้านักเรียนครูครูมาทำอะไรตรงนี้คะเนี่ย ตอนนี้ครูยังไม่ได้เห็นใครชมครูเลยนะคะเนี่ย โอ้โห นักเรียนมาเพื่อบูบี้ครูของแท้ แบบนี้นะ ครูทำท่าอะไรก็น่ารักนี่โอ้สวยมากวันนี้ นี่ต้องอย่างนี้นักเรียน <laughs> แบ็คกราวด์น่ารักใช่ไหมคะ เข้ากับชุดเลยดูสิ ระยะนี้กำลังดีครับแก้มหาย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ นักเรียนขอโทษค่ะโอ้ยนักเรียน
สะดุ้ง สะดุ้ง
นักเรียนยังโอเคอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ใครต้องการ ต้องการรถด่วนไหมคะ นักเรียนส่ง มันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอมาที่ความรักของเธอ เนี่ย อยากเห็นเต็มตัวใช่ไหมคะ ดูน่ารักเกินไปไปมุ้ยครับ ครูลงจากสวรรค์ทำไมครับ นักเรียนฮัลโหลยังปลอดภัยอยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้นักเรียนน่าจะจำอะไรไม่ได้แล้ว ที่นี่ที่ไหน ทำไมมันแบบเมฆพิเศษอยู่ที่นี่อันนี้ไหม
อืม ถ้ามันเบรกมันก็ต้องร่วงอยู่แล้วเพราะว่ารถข้างหน้า ต้องเอ็นข้างหลัง
นักเรียน ปากผมแตก ปากแตกแล้วครู นักเรียนจำอะไรได้ไหมคะ นักเรียนตอนนี้เราเราอยู่ปัจจุบันกันอยู่นะคะ นักเรียนจำ ต่อครับครูสวยทางไกลนักเรียนสายตายาว <laughs> นักเรียนเดี๋ยวหาวิธีก่อนค่ะ นั่นใครสวยจังจำไม่ได้แล้ว นักเรียนจำไม่ได้แล้ว ครูสวยครับวันนี้ อืมย่องครู่หลายครู่แห่งมักย่อง รับยาช่องเจ็ดนะ เดี๋ยวมันจะล้มอีก
ใช่เวลาเวลาเราเหยียบคันเร่งไปมันจะเอ็นมาข้างหลัง
ขอบคุณเด็กชายพี่ซันเซ็ตค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เราต้องออกซ้าย วันนี้เรามีเพื่อนมาสามคน นี่หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วก็อีกคนหนึ่งโผล่ออกมา หิวค่ะนักเรียน ครูไม่รู้จะกินอะไร สวัสดีนะคะ นั่งรถ สวัสดีนะคะ นักเรียนน่าจะทำงานกันเยอะนะคะเนี่ย น้องเขาโผล่มาบ่อยมากค่ะ อย่าโผล่มาเยอะได้ไหม เมื่อไหร่ครูจะมาแถวบางนาบ้าง อืมนั่นสิคะอ้าวครูสวัสดีค่ะ เล่าอะไรให้นักเรียนฟังหน่อยครับครู เล่าอะไรดีคะ งานเอาไว้ที่หลัง เยี่ยมนักเรียนทำแบบนี้ถูกต้อง งานทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกต้อง ทำดี เก่ง เมื่อคืนครูละค้างเรื่องตลก เรื่องอะไรอะคะ ลืมแล้ว ครูตัวจริงใช่ไหม ไหนอีกเรื่องหนึ่งเหรอคะ อืม ขอบคุณเด็กหญิงพี่หญิงค่ะ แค่ครูร้องเพลงก็ตลกแล้ว เห็นไหมเนี่ยอะไร เห็นไหมเนี่ย สวยมากค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ มักหย่องร้ายจ้ะ ตีของคืนได้ไหม ไม่กลัวค่ะ ขอบคุณเด็กหญิงพี่แก้วค่ะ ขอบคุณสำหรับใจส้มด้วยนะคะ เอ้ยมันแน่นแล้วพี่เสกกันเนี่ย มันไม่หล่นแล้ว มันต้องมีกาวเนาะติดกาวสักอย่างไว้
อีกสามกิโลเมตรใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนรามดำแหง
อ๋อเรื่องแรกสับปะรด แต่งหน้า อ๋อ เดี๋ยวค่อยเล่า
รามอินทราบางนา
เดี๋ยวค่อยเล่าตอนกลางคืนค่ะ อืม ขอบคุณเด็กหญิงพี่หญิงค่ะ เดี๋ยวค่อยเล่าตอนกลางคืน ตอนนี้เล่าไม่ได้ เดี๋ยวไม่จบ ครูทำเสียงแบบสิริ ตรงไปข้างหน้า สวัสดีค่ะ ขอเพลงกุญแจรถอยู่ในบ้าน กุญแจบ้านอยู่ในรถ มีด้วยเหรอ
รู้จัก
<laughs> มีด้วยเหรอคะ เพลงนี้ก็มีด้วยเหรอ กุญแจรถนั้นอยู่ในบ้าน ส่วนกุญแจบ้านอยู่ในรถ ส่วนใจของเธอน่ะเหรอ อยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน บ้านฉันก็เข้าไม่ได้ รถฉันก็เข้าไม่ได้ ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง อ้อยแย่จัง เพลงใหม่ค่ะ เพลงช้าครูอ๋อเพลงช้าเหรอคะ <laughs> เห็นคนลงคอนเทนต์อยู่นะคะปวดหัวทำไมอะคะ อยู่เมืองไทยค่ะ กอดกันข้างในใจ นั้นต้องไกล
อีกหกร้อยเมตร ใช้ช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนรามคำแหง
ครูทำเสียงสิริเพี้ยนครับ
รามอินทราบางนา
อยากกินคุกกี้บนหัวครูครับ คุณคิงฝึกร้องเพลงครูเหรอ
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนรามคำแหง
ร้องเพราะกว่าครูแน่นอน
แล้วใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดรามอินทรา
ครูเชื่อแบบนั้น ครูเป็นนักร้องเหรอครับวันนี้คีย์ดีจัง
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดรามอินทรา
แน่นอน ครูพกคีย์มาด้วย
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ใช่เพราะกว่าครู <laughs> อุ้ยขอบคุณเด็กหญิงพี่หญิงค่ะ นักเรียนก็ เว เว อุ้งไหม ครูเพราะในแบบของตัวเองขอบคุณนะคะ พี่เสกต้องไปซ้าย
ฮะ
ต้องไปซ้าย เพราะนี้จะไปบางนาพี่เสกต้องออกไปซ้ายนี่
เชี่ยแล้วไง
ออกไปเลย ขอขอขออย่าพึ่งนะอ้า โอเค ต้องไปช่องนู้นใช่ ครูร้องเพลงเพราะ มาบางนาเลยค่ะ ครูร้องเพลงนะแอดเพราะสุด
อีกสามร้อยเมตร ตัดเข้าไปยังทางพิเศษฉลองรัช
คิดถึงฉัน กอดกันข้างในใจ ที่เรานั้นต้องไกล กลับบ้านค่ะนักเรียนครูกำลังกลับบ้านไปซ้อมร้องเพลง
ขับต่อไปบนทางพิเศษฉลองรัชอีกสิบห้ากิโลเมตร
ตอนแรกว่าจะนอนแล้วแต่ว่า อยากมาคุยกับทุกคนก็เลยไม่นอน เดี๋ยวหลับให้ทุกคนดู พรุ่งนี้แล้วนี่ใช่ค่ะ ครูสวยเด่นเวอร์มากครับวันนี้อุ้ยนักเรียนหยองครูดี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 มากจ้ามาก ขอบคุณสำหรับใจส้มนะคะ ขาหมูร้อยปี โอ้ยอยู่ตรงไหนเหรอคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนครูกำลังคิดอยู่ว่าครูจะกินอะไรดี เดี๋ยวเย็นพรุ่งนี้ครูก็โล่งแล้วค่ะ อ๋อ เลยบิ๊กซีสุขาห้ามาหน่อย นักเรียนเป็นคนแถวสุขาภิบาลห้าเหรอคะ ขอบคุณเด็กชายพี่อาร์ตค่ะ แดดกำลังดีเลยนักเรียนดู นั่งรถกลับบ้านค่ะ ยิ่งสวย <laughs> เป็นโซลาร์เซลล์ให้เธอได้หรือเปล่า เธอจะได้มีแสงสว่าง อืม อ้าวนักเรียน นักเรียน วันนี้นักเรียนเรา ขยันทำงาน มิน่าแหละแสงแสบตามาก แสบตาจังครูป้านักเรียน ครูเหมือนนักเรียน ช่วงนี้จะมีฝนตกค่ะพายุเข้า ขอลดเสียงนิดนึง ครูคาด belt อยู่ค่ะนักเรียนอยู่นี่ ครูกลัวว่า ตอตอเห็น belt แล้วจะคิดว่าครูขับรถครูก็เลยต้องซ่อน belt ไว้ เอานักเรียน นักเรียนเกิดอะไรขึ้นนักเรียน <laughs> ต้องถือโอ้เครื่องร้อนมาก เครื่องร้อนมากตอน